ขอบคุณมากครับหายเหนื่อยหายเหนื่อยเออจริงๆก็คือละครเรื่องนี้ก็ทุ่มเทมากๆไม่ใช่แค่ผมอะทีมงานทุกคนนะครับผมก็เอ่อเรียกได้ว่าเรียกว่าอะไรมันเป็นรางวัลของทุกๆคนในชีวิตว่างั้นเถอะ
บู๊หนักมากถ่ายทำนานมากด้วย
ทำงานมากแล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจมากๆอ่ะก็ เวลาตอนยืนยืนมองรางวัลนี้ก็คือคิดถึงหน้าพี่ๆนักแสดงเพื่อนๆนักแสดงแล้วก็ ทีมงานทุกคน รู้สึกพลังใช่ใช่ไม่รู้ว่าจะมีภาคสองอีกหรือเปล่านะ
ต้องมีเหรอฮะ
เออ ไม่แน่ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าเขาปิดด้วยด้วยซีนที่แบบอาจจะมี
อืม
ผมว่า มันก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะก็เราก็เรียกว่าอะไรอ่ะเราก็ทำงานทุกวันนี้จริงๆมันก็ รางวัลก็เป็นส่วนผสมของความสำเร็จหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราก็อยากจะให้งานมันออกมาดีแล้วก็คนผู้ชมได้รับความสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินไปกับสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราแสดงออกมานั่นเองนะ เราเราเราทำเต็มที่ทุกเรื่องอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้เห็นที่มันออกมาเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราอยู่แล้ว
ห่างอีกแล้วห่างอีกแล้ว
ห่างอีกแล้วใช่ก็ ห้าวันครับไม่ไม่นานไม่นานใช่ไม่นาน
สเปนอ่ะไม่นาน เมื่อวานนี้ต้องไปส่งเลยไหมฮะ
เมื่อวานไม่ได้ไปส่งแต่ว่าอยู่ด้วยทั้งวันเพราะว่าเมื่อวานก็มีพี่สาวเข้าไปด้วย
อืม
ครับผมแล้วก็ขนของขนของกันไปนะครับ
ช่วงนี้เดินทางกันบ่อยห่างได้ห่างกันเป็นพักๆเออ
ห่างพักๆใช่เขาก็ไปทำงานของเขาเราก็เนี่ยอย่างที่บอกก็คือหลังจากกลับมาจากทริปนั้น เราก็เหมือนทำงานเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ใช้หนี้
ทำงานหนัก
ใช่ทำงานหนักก็คือต่างคนต่างแยกย้ายกองละครครับแต่ว่าผมสำหรับผมก็นั่นแหละก็เจ็บมือก็ยังไปถ่ายไม่ได้แต่เร็วๆนี้ได้ได้ไปแล้วครับ
อืม
คิดถึงหนักกว่าเดิมไหมก็คิดถึงเป็นห่วงมากขึ้นแหละเอาจริงๆนะก็คิดถึงว่าเออขอให้เดินทางปลอดภัยขอให้แบบเขาเรียกว่าอะไรไปทำงานแล้วมีความสุขแล้วก็
อืม
เก็บประสบการณ์กลับมาแล้วก็เล่าให้ฟังด้วย ใช่อยู่ด้วยกันเต็มที่อยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้ว
อืม
จริงๆผมว่ามันเหมือนเดิมนะความรู้สึกมันเหมือนเดิมมันมากขึ้นด้วยแต่ว่าก็ความหวานมันเราเราประคับประคองให้มัน เขาเรียกว่าอะไรคงที่ stable อย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไป
อืม
เลิกแต่งเมื่อไหร่ใช่ก็ก็มีแต่คนถามครับผมก็ได้ได้มาแล้วแต่เป็นปีหน้าปลายปีครับผมก็
อืม ปลายปีหน้าใช่ไหม
ปลายปีหน้าปลายปีหน้าก็อาจจะดูยาวไกลนะเพราะว่าเราสองคนก็อย่างที่บอกไปก็คือรอต้องรอปิดละครก่อนนะก็เพิ่งเปิดไปคนละเรื่อง
ค่อนข้างนานเออ กี่ปีครึ่ง
ได้ก็ก็ต้องรอถ่ายทำให้เสร็จแล้วก็เคลียร์งานให้เสร็จแล้วถึงเวลาแล้ว จัดการครับ
ตอนนี้ก็คือต้องเตรียมงานไปก่อนคร่าวๆด้วย
ใช่ก็ไปดูก็ไล่ search
มันต้อง
ก็แบบเลือกเลือกธีมเลือกสถานที่เลือกชุดเลือกอ๋อเต็มไปหมดเลย
อ่า
เออเต็มไปหมดเลย
ก็คือเป็น topic ที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วจะคุยกันเรื่องพวกนี้ซะส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็โหล่าสุดก็เห็น คนเพิ่งแต่งงานไปเลน่า
อ่า
สวยมากเลยนะฮะก็ก็ก็น้องก็เลยอยากบินไปแต่งบินไปจัดงานที่อิตาลีเอาไปอีกโอ้โหก็แบบเอาแล้วญาติล่ะแล้วพี่น้องล่ะแล้วคนรู้จักแล้วอ่ะทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยเออก็คุยคุยกันทุกวันทุกวัน
อ่า อ่า คือตอนนี้ก็คือแบบอุ๊ย หาเล็บอยู่
เป็นช่วงเพ้อฝันทุกวัน
<laughs> ฝันว่าจะยังไง
เออใช่ใช่
แต่ก็คือยังไม่ได้ตก
ได้ธีมหรือยัง
ได้ธีมหรือยังก็คง ธีมยังไม่ได้แต่ว่าคงเป็นอะไรที่เรียบง่ายแล้วก็สบายสบายดีกว่าสบายตัวเราเพราะว่าเอ่อเราก็เห็นหลายงานเนาะเราก็ บางทีเห็นแล้วมันเหนื่อยอะ
อ่า
เราก็ไม่อยากเหนื่อยนะฮะทำงานมาทั้งปีแล้วโอเคก็เพราะฉะนั้นเราก็เอาสบายๆเราดี
สิ่งแรกก็คือต้องสถานที่ก่อนเลยที่ต้องตกลงอันดับแรกใช่ไหม
ใช่มั้งผมไม่รู้เหมือนกัน
เออ น่าจะต้อง
ที่ตอนนี้ได้อะไรบ้างแล้วตอนนี้
ได้เลิกครับ
เรื่องอย่างเดียวอย่างอื่นยังไม่ได้
ได้เลิกได้เลิกครับ ยังอื่นไม่ได้
เรื่องละครไม่น่าจะแบบช่วงนั้นของไม่น่าจะกี่เดือน
ใช่แล้วมันก็ตอนตรงตามแผนเราพอดีเพราะว่าตอนนั้นละครก็น่าจะปิดไปแล้วทั้งสองเรื่องเที่ยวได้เป็นช่วงเวลาที่เราใช้ชีวิตส่วนตัวได้อะไรเงี้ยแล้วก็รอละครเปิดเรื่องใหม่ยังไม่เลิกเล่นนะยังไม่เลิกเล่นนะครับเล่นต่อนะฮะ
คือช่วงแต่งงานกับช่วงแบบละครก่อนและหลังอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันได้โดยที่แบบว่าเราไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องเราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรมันตามแผนอ่ะเออทุกอย่างมันตามแผนไปหมดเลยอ่ะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องเรื่องที่มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวพี่ไปสัมภาษณ์น้องน้องคงบอกเอง
เออ
นะฮะ
วางวันนั้นไหมคะ
เหมือน จับวาง วางตัวเจ้าสาวนี่แหละ มันมันมันพอดีไปหมดใช่ใช่ใช่
อ่า
นี่คือคิมก็ต้องให้ใส่แหวนไว้ตลอดว่า
ให้เขาอยากให้ใส่ตลอดใช่ครับก็เราก็เริ่มชินแล้วล่ะเราก็ใส่ตลอด ใช่
แบบแบบนิ้วก็ว่าเราก็มี
ใช่ใช่ใช่เราก็เอาจริงๆผมก็ไม่เอาจริงไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะแต่ แต่ว่าก็ มันก็คงต้องอยู่แบบนี้ไปตลอดชีวิตแล้วล่ะ
เฮ้ย
เวลามองไปมันเป็นยังไงความรัก
เห็นหน้าเขาลอยขึ้นมา
เอออันนี้คือต้องต้องใส่ตลอดเลยไหม
ใส่ตลอดใส่ตลอดยกเว้นตอนตอนถ่ายละครเราก็จะเก็บไว้
แล้วอย่าง อ๋อแล้วอย่างคิมอ่ะคิมเขาก็ต้องใส่ตลอด
ใส่ตลอดที่ถาม ถามผมว่าจะเอาวงไหนไปดี
อ่า
เอาไปด้วยนะผมบอกไม่ต้องเอาไปเดี๋ยวหาย
อ่า อ่า
ยิ่งอย่างนั้นอยู่อะไรเงี้ย
อ่ายิ่งอย่างนั้นอยู่
เออก็ ยิ่งงั้นอยู่เงอะงะ
อย่างนั้นอยู่
เออยิ่งโก๊ะอยู่อะไรเงี้ยผมก็กลัวหายบอกไม่ต้องเอาไปเอาเอาวงเล็กๆไปพอแล้วเอาวงที่เคยซื้อให้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อ่า
มันก็เหมือนแบบเป็นสัญลักษณ์แทนใจแบบอยู่ติดตัวตลอดเวลานิ้วนางข้างซ้ายอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเลยไหม
ใช่ครับเราก็เป็นความไม่ชินอ่ะเราก็ยังเห็น เมื่อวานนี่เมื่อวานก็แบบเออไปทำธุระกันอะไรอย่างเงี้ยนั่งขับรถกันแล้วก็จับมือกันแล้วเราก็มาเห็นว่าเอ้ย เฮ้ยมันน่ารักดีเว้ยมีแหวนคู่อะไรเงี้ยเออ
เออ อย่างเงี้ย
ใส่คิมก็จะใส่แหวนอยู่
ใช่ใส่ตลอดเลยใส่ตลอด
บอกเขาระวังยังไงไหมคะเพชรเพิร์ด
ก็ผมไม่ต้องผมไม่ได้บอกแต่ผมคอยมองตลอด <laughs> ว่ามันจะหลุดเมื่อไหร่ <laughs> คอยเล็งตลอดใช่ก็กลัวกลัวเหมือนกันกลัวมันแบบจะเอ่อร่วงหลุดร่วงไปตอนไหนอะไรเงี้ยเราเราเองยังเสียวเลยว่าแบบเออเราบางทีเราเผลอเนาะบางทีเราอาจจะหลุดได้
<laughs> อ่า อ่า
เป็นไปตามอยู่บอกเขาไหมว่าของตรงนั้นหรือว่าแล้วแต่เขาจะอยากใส่
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยใช่
อ่ะแล้วในส่วนของมือนี่จะหายเมื่อไหร่ฮะ
แล้วแต่ นี่ครับอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ได้กลับไปถ่ายละครแล้วครับ
อ๋อคือหมอให้ถอดเฝือกได้แล้ว
ต้อง หมอให้ใช่ให้ให้ถอดได้แล้วใช่ครบครบสามอาทิตย์
อือฮะ
เออหยุดงานไปตั้งนานเนี่ย
อ่าฮะก็คือเดี๋ยวจะไปถ่ายละครตากฟ้าได้เลยในอาทิตย์อาทิตย์เนี้ยฮะ
ใช่แล้วครับก็อาทิตย์นี้เริ่มถ่ายได้แล้วตราฟ้ามีตะวันเอ่อวันอังคารวันพุธแล้วก็อาทิตย์นี้อีกก็เปิดกล้องละครเรื่องใหม่ด้วยก็ไปถ่าย
เปิดกล้องเรื่องใหม่เลย
เปิดซิงเรื่องนี้
อ่า
อาทิตย์นี้ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็ลุย
ระวังมากขึ้นไหม ผมว่าก็เหมือนเดิม <laughs> ก็ทำอะไรก็ต้องทำให้สุดนะ ครับผมก็ก็ ตามนั้นตามนั้นประสบการณ์
มันก็แป๊บๆอยู่ไหมฮะยังแบบ
ครับ ใช่นี่ยังยังอ้าได้ไม่ไม่ไม่สุดเลยครับยังได้ไม่สุดล้างจานบีบฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังบีบไม่สุดเลย
อืม โอเค
<laughs> ต้องใช้มือซ้าย
วิเขาก็รู้สิว่าเราเป็นคนล้างจานเป็นมีหน้าที่ต้องล้างจานจริงเหรอทำไมอ่ะรู้เลยนะว่าหน้าที่หลักของเราคือต้องล้างจานเนี่ย
เอาใช่อยู่แล้วเอาใช่อยู่แล้ว ใช่อยู่แล้ว เขาเป็นคนทำเราเป็นคนล้างอ่า
เอ่ ออันนี้แบ่งหน้าที่กันเหรอ
แบ่งหน้าที่กันแล้วชัดๆเลย
จริง แล้ว
ชัดๆเลยเขาไม่ล้างเลยนะเขาไม่ผมนี่แหละ
แล้ว แล้วดูดฝุ่นนะฮะมีปัญหาไหมฮะ
ไม่ผมก็มือซ้ายว่างๆอยู่ครับได้ได้ได้
เอาจริงอันนี้คือเป็น
จริง
เป็นงานบ้านหน้าที่เราจริงเหรอมาก
จริง จริงดูดฝุ่นกวาดบ้านถูบ้านเป็นหน้าที่ผม
ล้างจานด้วย
ล้างจานด้วย
เอ้ย
กินทำอาหารแล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนรดน้ำต้นไม้งานเบาๆอะไรเงี้ยใช่ใช่
อ่า เออแบ่งกันเรียบร้อยชัดเจน
จัดดอกไม้อะไรเงี้ยแบ่งแล้วแบ่งแล้ว
น่ารัก
ผมโอเคโอเคโอเคมากครับ
โอเคได้หมด
ได้ได้
อ๋อเราไม่ทำอาหารบ้างเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไม่ได้กิน <laughs> ผมคอยช่วยเขาดีกว่าเออ
อ่า โอเคได้ค่ะคุณค่ะ
ขอบคุณครับ